สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789ครับทัศนะคู่เอกมวยมันส์วันศุกร์วันนี้ครับวันศุกร์ที่ 18 กันยายน 2563 ครับจัดโดยเสี่ยตังปิยรัตน์วชิระรัตนวงศ์และทีมงานเพชรยินดีครับคู่นำรายการครับคู่หยุดโลกคู่นรกแตกคู่นี้เดือดแน่นอนครับแพรวพราวมวยเด็ด789เจอกับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ ต่างศึกต่างสายสายบู๊สายดุด้วยกันทั้งคู่เจอกัน112 ปอนด์เท่ากันเวนี้ดูรูปร่างช่วงชกแพรวพราวดูได้เปรียบครับหนากว่าส่วนสูงนี่ใกล้เคียงกันเมื่อเช้าไปดูชั่งน้ำหนักมานะครับคู่นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าออกหน้าไหนก็ได้ตามเรทตั้งไว้แพรวพราวเป็นต่อแน่นอนครับเพราะว่ารูปร่างได้เปรียบหัวจิตหัวใจสไตล์การชกดุดันแฟนมวยชอบอยู่แล้วแต่ส่วนตัวผมวันนี้ขอออกรองไปที่ทางด้านของ ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์มองว่ามวยอย่างแพรวพราวเนี่ยแพ้ได้ชนะได้กับทุกคนแล้วก็ไม่มีม้วนเดียวจบแน่นอนทับทิมทองผมมองว่ามีโอกาสนะครับพลิกสถานการณ์กลับมาได้เปรียบส่วนจะคุมอยู่หรือไม่นั้นก็อยู่ที่ตัวนักมวยนะครับ แพรวพราวเนี่ยต้นๆเนี่ยเดินลุยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมมองว่าอาจจะเดินเข้าไปแล้วหลงเหลี่ยมหลงแข้งของทางด้านทับทิมทองหรือเปล่าถ้าหลงนะครับช่วงกลางๆเกมการชกเนี่ยทับทิมทองอาจจะกลับมาดูดีกว่าแล้วสุดท้ายแล้วแพรวพราวถ้าบี้หนักๆแล้วสัมฤทธิ์ผลก็สามารถกลับมาชนะได้ตามที่หลายๆคนมองไว้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าทับทิมทองวันนี้น่าจะมีทีเด็ดนะครับโดยเฉพาะลูกเตะยางเตะเจาะยางนะครับก็ออกรองไปก่อนเชื่อว่าขยับขยายออกตัวได้นะครับสำหรับคู่นี้ชอบไปที่ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ครับ
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ด789นะครับออสเคโอมาให้ทัศนะคู่เอกศึก True4U มวยมันวันศุกร์คืนนี้นะครับนัดยิ่งใหญ่เลยนะครับโอ้โหมวยดีๆเพียบเลยนะครับคู่เอกก็เป็นแพรวพราวมวยเด็ด789นะครับเจอกับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ต่อย112นะครับฟลายเวทคู่นี้นี่หาหรือโหดเลยครับขาหักหรือเปล่าครับแพรวพราวถ้าต้นทนได้ไปปลายบี้เข้าไปฟันศอกเข้าไปเนี่ยน่าจะอาศัยความใหญ่เฉือนในช่วงยก4ยก5ถ้าต้นไม่โดนขาและยางแตกก่อนนะครับเพราะว่าทับทิมทองเนี่ยมีลูกเตะขาที่น่ากลัวอันตรายรุนแรงมากๆเลยนะครับส่วนตัวยังเอียงไปที่แพรวพราวครับถ้าทนได้ไปปลายน่าจะกินครับ
สวัสดีครับแฟนเพจมวยเด็ด789นะครับมาพบกับผมอาลีบาบาเหมือนเดิมนะครับกับการออกทัศนะ มวยคู่เอกนำรายการศึกมวยมันวันศุกร์นะครับวันนี้คู่เอกนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างปาคาฟมหาภัยนะครับแพรวพราวมวยเด็ด789นะครับวันนี้จะต้อนรับการข้ามศึกมาเยือนของทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ มวยคู่นี้นะครับแพรวพราวนี่ประเภทแข็งแรงอยู่แล้วนะครับเดินเบียดสาดแข้งต่อยหมัดนะครับซ้ายล้วนๆนะครับซ้ายรุนแรง แล้วก็มีศอกที่อันตรายนะครับในขณะที่ทับทิมทองเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดเหลี่ยมเชิงนะดูได้เปรียบนะครับสำหรับทางด้านของทับทิมทอง แต่ว่ามวยคู่นี้นะครับเชื่อว่าต้องเบียดบู๊สู้กันอย่างสนุกพลิกไปพลิกมาแน่นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมยังมองไปในความแข็งแรงของแพรวพราวครับ หน้าที่จะเบียดสาดแข้งต่อยหมัด เอาชนะได้อย่างประทับใจแฟนมวยแน่นะครับวันนี้ห้ามพลาดนะครับ
มาฟังทัศนะของผู้ชายสายตรงกันบ้างนะครับกับศึก True for You มวยมันส์วันศุกร์วันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นศึกต่างศึกต่างสายเลยนะครับระหว่างแพรวพราวเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับจะเจอกับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับน่าสนใจมากๆครับเป็นสุดยอดมวยรุ่นเล็กทั้งคู่เลยแพรวพราวแน่นอนแหละครับมวยในบ้านก็ประเภทเดินตื้อนะฮะ5ยกไม่มีหมดส่วนทับทิมทองเนี่ยแพรวพราวนะก็คือฝีมือแพรวพราวนะไม่ได้ว่าชื่อแพรวพราวนะก็ได้ทั้งบู๊ทั้งบุญเลยส่วนตัวเนี่ยผมยังมองในลูกฉลาดลูกหลักเหลี่ยมนะครับความที่ชกได้หลายสไตล์นะครับของทางด้านทับทิมทองเนี่ยต้นๆนะมีเตะขาต่อยหมัดไปปลายเนี่ยมีฝีมือออกแข้งครับผมดูว่าน่าจะเฉือนเอาชนะแพรวพราวเพชรยินดีอะคาเดมี่ไปได้วันนี้กุ้ยช่ายสายตรงชอบไปที่ทับทิมทองครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789ทุกคนนะครับวันนี้นะบอยมวยสยามก็จะมาออกทัศนะมวยคู่เอกศึก True for You ช่วงแรกนะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างแพรวพราวมวยเด็ด789ราคามหาภัยนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเดินเบียดเดินชนเดินอัดนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงประเภทมวยบู๊นะครับวันนี้มาเจอกับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับประเภทมวยขวานะครับตั้งรับจับทางเหนียวแน่นนะครับเจาะยางขว้างกระจกต่อยท้องต่อยหน้าฝีมือดีนะครับมวยตัวนี้ไม่แพ้มวยเดินเข้าหาด้วยวันนี้ผมดูว่าแลกกันระหว่างมวยฝีมือเหนียวแน่นนะครับตั้งรับจับทางเขี้ยวอย่างทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์กับมวยบู๊นะครับประเภทเดินเบียดเดินชนอย่างปลาคาร์ฟมหาภัยแพรวพราวมวยเด็ด789แต่ผมดูที่ราคาตอนนี้แพรวพราวเป็นต่อ 2-1 นะครับเป็นต่อไม่ได้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเอามวยบู๊มวยปลายมาต่อมวยฝีมือต้นๆเนี่ยไม่ได้ดังนั้นวันนี้ผมออกลองไปที่ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับผมเชื่อว่า3ยกเนี่ยไปก่อนหลายช่วงทัวปลาคาร์ฟไม่เห็นตัวนะครับเผลอๆปลาคาร์ฟอาจจะว่ายลงทะเลแล้วกลับมาไม่ถูกนะครับเจอแข้งของทับทิมทองนะครับเป็นกระทงหลงทางอาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดชนะก็ชนะปลายๆหนึ่งตอนนั้นนะครับพวกเราก็ขยับขยายได้นะครับดังนั้นวันนี้ผมออกไปที่มวยฝีมือจัดจ้านกระดูกดีนะครับออกไปที่ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ฟันธง